โอ้ระวัง สวัสดีครับวันนี้พ่อไม่มีกล้องมาด้วยนะ อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คกับพี่แชมป์พูดเอง มาโปรดอยู่ที่ไหน งานไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้ว่าพ่อเดินผ่านมาพอดี เอาพาไปเดินดูสิ แล้วก็ภาพจะสั่นหน่อยนะครับทุกคน พ่อไม่มีกล้องมาใช้มือถือถ่าย ส่วนน้องเชอเป็นอะไร น้องเชอกลัว ไหนไหนไหนมาปิ้วบรรยายให้หน่อยสิ พี่แชมป์ตัวอะไรลูก อ่านให้ฟังหน่อย ไทยแลนด์อะไรอะลูก
ไทรันโนซอรัส
ขยับได้ด้วย raptor ไม่ใช่ raptor T-Rex เขามีผมที่หัวด้วย นี่ อ้าวเปลี่ยนตัวแล้ว ไหนไหนอ่านให้ฟังหน่อยชื่ออะไร มาโปรดานหน่อย มาโปรดานเก่งสุด อะไรชื่ออะไรลูก
โก กโอซอสโ
เป็นสัตว์กินอะไร พืชหรือเนื้อ
พืช
โอเค
ไม่กินเนื้อ
นี่ตัวนี้ครับ สเตโกซอรัส
ไม่มีฟันเหรอ
กินพืชนี่ลูกมันไม่มีฟัน
มันมาเทสหาทำร้าย
ลืมบอกค่าเข้าเท่าไหร่มีใครรู้ไหม
หกล้าน
หกร้อยกี่คน
ห้าสิบหกคน
เด็กห้าสิบผู้ใหญ่หนึ่งร้อย
หนึ่งคนหนึ่งร้อย
ใช่ ผู้ใหญ่หนึ่งคนหนึ่งร้อยเด็กห้าสิบบาทส่วนเด็กคนนี้กลัวครับ กลัวจริงป่ะก็ไม่รู้
โอ้โช
ตัวอะไรลูกไปดูสิ
พี่แบบ
โอ้ นี่พ่อชอบตัวนี้มีนอเหมือนแรดเลย กระพริบตาด้วย ชื่ออะไร พี่ไม้อ่านสิ
เซรา
โค้ชช่วยหน่อย ชื่ออะไร
เซราเซราเซรา
อ่าไปดูตัวไหนต่อมีเด็กอยากขี่ไดโนเสาร์ด้วยมั้ง
ทำไมตามันต้องกระพริบด้วย
อาจจะได้สมจริงไง
ปกติมันกระพริบด้วยเหรอ
อืม
ว้าว ทำรำเสียงขนาดทีคนแก้วหูแตกเลยมั้ง
แก้วหูแตกเลยเหรอ
โอ้ยหยุดได้แล้ว
อ้าว ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ออกกินได้ไหมอ่ะเขามีเบบีด้วย
ไปดู
เหรอ
ไปหากัน
โอเค นี่
เชิญน้ำพุพี่ชาม น้องชวนดูน้ำพุ น้ำพุก็สวยนะ เอาไปเดินดูให้ทั่วก่อนแล้วให้ขี่ทีหลัง นี่ครับ ยู zpell ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เขาจะเขาจะขี่ไดโนเสาร์โซนนี้กันครับ แล้วพ่อก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย กล้องภาพนิ่งก็ไม่มีวิดีโอก็ไม่มีตัวใหญ่ลูก
แหลมตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
แหลม เหมือนจระเข้อะลูกฟันเขาอะ
ฟันดำจังไม่แปรงฟัน
ไดโนเสาร์ต้องแปรงฟันไหมโปรด
แปรงสิมันจะได้ไม่เหม็น
โอ้ ไดโนเสาร์ต้องแปรงฟันไหม ต้องแปรงอ่ะโอเค พี่เปบอกว่าไดโนเสาร์ฟันดำ
ไดโนเสาร์มันมันต้องไปทานเลย
โอเค อันนี้คิดราคายังไงครับ
ไม่ไม่กิน
หนึ่งร้อยบาทขี่ได้นานไหม
แต่พี่เล่นได้เลยเพราะไม่มีคนแล้ว
อ๋อเหรอโอ้พี่เขาให้เล่นไปเร็ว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 
รอพี่ก่อน
ได้ครับซื้อทางไหนอ่ะ
เล่นสีเหลืองด้านขวา
โอเค อ่ะเด็กๆไปเลือกพ่อไปซื้อตั๋วก่อน
ได้ไหม
อะไรนะไม่ไม่ไม่ผู้ใหญ่ไม่ขี่
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะเร็วๆพ่อจะไปซื้อตั๋วแล้วนะ ใครเอาตัวไหน ใครเอาตัวไหนครับ ก็เล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็แบ่งกันได้ไหมค่อยสลับตัวกันอีกทีนึง ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลยขึ้นเลย อ่าเดี๋ยวพ่อมาไปซื้อตั๋วแป๊บนึง สองสาวอย่าชนกันนะครับสองสาว มาแล้วครับ ค่าตั๋วหนึ่งร้อยบาท ค่าตั๋วหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่าแล้ว เมื่อกี้กำลังจะกลับบ้านแล้วครับนึกได้อ้าวมีไดโนเสาร์ที่นี่ด้วย พี่แชมป์ ไปสนแล้วพี่โป๊ด ไปสนแล้วสักคน ตอนนี้เขาจัดถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นะมีอีกครึ่งเดือนครับตามมาได้ เอาสุดเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือจะกลัวกันนะไม่กล้าเล่นเลยนี้โตขึ้นแล้วกล้าเล่น ตอนแรกนึกว่าคนนี้จะร้องไห้ไม่ร้อง หมดแล้วหมดรอบแล้วหมดรอบหมดรอบ อ๋อยังเหรอโอเค ตอนนี้เขาจะพี่แชมป์พี่แชมป์จี้ตูดน้องเชอน้องเชอหลบให้แล้วอันนี้น้องเชอขับเองแล้วนะครับตอนนี้ นี่ไม่เชื่อน้องเชอบิดเองจริงๆนี่ขับเองเลย อ่าตอนนี้เล่นครบรอบแล้วครับ เติมพลังเติมพลังเติมพลังก่อน มาพี่แชมป์ถือเองเอาเก็บใส่กระเป๋า เอาไปเดินต่อ เดี๋ยวรอรอน้องเชอร์จอดนมก่อน
เจองู
อันนี้ขับขับเคลื่อนด้วยนม มาปิ้วพาพ่อเดินนู่น ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปเลยพี่แชมป์ ก็เล่นฮาร์เบอร์แลนด์มา โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก อุ้ยมีคนกลัวด้วย แกล้งกลัวเปล่า อ่ะมาโปรดเจอแล้ว ตัวที่มันเป็นนกบินได้อะลูกเจอแล้ว พี่แชมป์พาไปดูตัวนกบินได้เลย เห็นแล้วพ่อเห็นแล้ว พ่อเห็นตัวนกบินได้แล้ว
ที่มันบินได้อยู่ไหนอ่ะ
ไปหา ไปหามา
ไดโนเสาร์บินได้ไหมอ่ะ
มีมีมี โอ้ดีพ่อชอบตัวนี้ อย่างเท่ ที่อยู่ในอะไรนะ Jurassic World ภาคล่าสุดตัวนี้ ที่มันสู้กันกับตัวนี้ บอนโตซอรัสแม่ โอเคอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าแอบแพงหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้ไม่แพงแล้ว
เจอบอกว่าไม่กลัวแล้วเจอเจอขนสีชมพู
ว้าว
ชอบสี
อย่างเท่ เขาขยับทีตกใจเลย มาโปรดทำท่าเหมือนเขาสิ เชอทำท่าเหมือนเขาเร็ว เหมือนไหม
หนาวหรือไงทำไมตัว
เขาหิวป่ะอยากกินเด็ก
เขาบอกเขายังกินเด็ก
โอ้เดี๋ยวเด็กบ้านเราไม่ดื้อ
อะไรอ่ะโอ้
เจอแล้ว
โอ้มาก
ไดโนเสาร์แบบบินได้ มาโปรดชื่ออะไรดูให้พ่อหน่อย ไปอ่านชื่อ
ไงนักไม่เป็นได้
ชื่ออะไรจ๊ะ
ไม่ที่ในเราทำน้ำโ
อ่าจากไดโนเสาร์มาเล่นน้ำพุแทนแล้ว